สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสำหรับคู่นี้เป็นคู่ของ GJ ค่ะนะคะสำหรับ GJ เส้นยังไม่ได้เอาออกเลยนะคะแต่เมื่อวานนะคะแต่ว่าแท่ง day วันนี้บอกว่ามาเจอแนวรับค่ะสงสัยจะไม่ลงต่อแล้วค่ะอยากขึ้นแล้วค่ะนะคะสำหรับ GJ เนาะเดี๋ยวนะคะเราไปเช็คกันนะคะไปดูที่ H4 ค่ะสำหรับ H4 โอเคขึ้นไปเจอต้านนะคะอาจจะลงมาที่แนวรับก่อนนะโอเคไหมไปดู H4 นี่โค้ชแพมยังไม่ได้เอาเส้นออกเลยนะคะไม่ได้ขยับสักนิดเดียวนะคะเป็นการวิเคราะห์กราฟ GJ เมื่อวานและกราฟก็ไปที่ area โซนต้านที่โค้ชแพมวางไว้นะคะถ้ากราฟยังไม่ถึงต้านแนะนำว่าอย่าเพิ่ง sell เพราะว่าถ้าเรา sell เดี๋ยวมันจะเราลากนะคะโอเคเช้าวันนี้ GJ น่าจะลงมาก่อนค่ะนะคะอยากขึ้นอยู่แต่เดี๋ยวค่อยขึ้นนะนะคะเดี๋ยววันนี้จะลงมาที่นี่ก่อนแล้วถ้าจะ buy ให้มา buy ที่นี่โอเคดังนั้นเห็นไหมคะนี่คือการเทรดที่แบบสามารถเอาชนะกราฟได้โค้ชแพมไม่รู้จะบอกคุณยังไงว่ามันมีวิธีการนะคะที่เราจะรู้นะคะหาจุด sell ต้องไป sell ที่ต้านอย่า sell ที่รับและวันนี้ถ้ากราฟจะขึ้นกราฟจะมาที่นี่ นะคะ วันนี้กราฟจะขึ้นจะมาที่นี่ค่ะนะคะแล้วค่อยขึ้นนี่คือแผนการเทรด GJ และ GU ก็จะลงไปก่อนแล้วค่อยขึ้นโน่นนะสามารถมองข้ามไปยัง GU ได้เลยเหรอโค้ชนะคะ เอาก็เป็นการวางแผนล่วงหน้าไงถ้าเรามีแผนในหัวและกราฟมันวิ่งตามที่เราคิดนะคะเราก็ได้กำไรโอเคไหมคะดังนั้นเราก็คาดการณ์ในหัวได้เนื่องจาก GJ GU ก็จะวิ่งคล้ายๆกันนิดนึงนะคะแล้วก็เขาก็จะลงไปแนวรับเหมือนกันไง GJ นะคะแล้วเราก็ค่อยรอ buy ที่โซนนี้วันนี้คือแผนนะ อันนี้คือแผนอันนี้คือแผนเมื่อวานนะคะ วันนี้เรารอ buy GJ นะคะคู่นี้สวย นะคะ GU ก็สวยคือสวยทุกคู่แต่เราต้องรู้วิธีการนะคะว่ายังไงดังนั้นก็เวลาเราจะ sell ให้ sell ที่ต้าน พอ sell ที่ต้านปุ๊บนะคะแล้วกราฟจะวิ่งมาที่แนวรับแนวรับเนี่ยอย่างวันนี้รอ buy ถูกปะเราก็มาเล่นรอ buy ที่ข้างล่างและนี่คือโซน buy ของคู่ GJ นะคะสำหรับใครที่เข้าจุดที่โค้ชให้เมื่อคืนก็เมื่อวานนะสำหรับ GJ ก็คือ คุณน่าจะฟ้าแล้วนะคะฟ้ามากฟ้าน้อยอันว่ากันนะคะถ้าคุณรอเป็นเนาะโอเคนี่คือแผนการเทรด GJ เช้าวันที่1กรกฎาคม2564นะคะเป็นต้นสัปดาห์เป็นเดือนใหม่เป็นกำไรเดือนใหม่นะคะแล้วคุณลองทำกำไรในทุกๆวัน1วันได้เท่านี้1สัปดาห์เท่าไหร่4สัปดาห์เป็น1เดือนได้เท่าไหร่ท่านจะสามารถมองเห็นกำไรและเห็นวิธีการที่ตัวเองจะเติบโตในตลาด Forex ได้ตัวเองจะเติบโต หมายความว่าอะไรโค้ชก็เช็คที่กำไรตัวเองสิจ๊ะนะคะว่ากำไรตัวเองต่อเดือนเท่าไหร่ต่อวันเท่าไหร่ต่อสัปดาห์เท่าไหร่และถ้าถูกคุณเก่งมากขึ้นแม่นยำมากขึ้นเชี่ยวชาญมากขึ้นกำไรเพิ่มขึ้นเพราะหลอดมันจะใหญ่ขึ้นตามความมั่นใจแต่ถ้าเราไม่มั่นใจเทรดไปไม่เป็นเลยค่ะนะคะโดยเฉพาะใครที่แบบเข้าตลาด Forex แบบไม่มีความรู้แล้วก็โดนตลาดทดสอบไปโค้ชบอกได้เลยว่ามันเป็นการทดสอบว่าคุณจะสามารถ นะคะทำกำไรกลับคืนมาได้หรือไม่ มันคือการทดสอบความสามารถของมนุษย์ทุกคน ว่ามนุษย์จะตั้งใจเรียนรู้วิชานั้นมากน้อยแค่ไหน เพื่อให้ตัวเองกลับมาและสามารถทำกำไรในตลาด Forex ได้ตลอดชีวิต ดังนั้นความรู้จึงสำคัญนะคะโค้ชแพมแนะนำเลยสำหรับใครที่จะเข้าวงการ Forex หรือต้องการเทรด Forex โค้ชแพมแนะนำเลยว่าต้องมีความรู้ก่อน รู้มากรู้น้อยแล้วแต่คุณ แต่ถ้าคุณรู้มากแน่นอนคุณจะได้กำไรมาก ถ้าคุณรู้น้อยจะได้กำไรตามความรู้น้อย เพราะอะไรคะ ความรู้มันจะสร้างความมั่นใจ มันจะสร้างกำไรให้กับคุณตลอดชีวิตนะคะ ดังนั้นก็ฝากไว้นะคะสำหรับความรู้ในตลาด Forex นั้นสำคัญนะคะก็แพมเป็นมาก่อนผ่านมาก่อนทุกจุดแล้วแหละ จนมานั่งพูดได้ถึงทุกวันนี้เนาะยังไงก็นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่เข้าวงการ Forex ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่ต้องการลงทุนในตลาด Forex นะคะ ขอให้ศึกษาให้มากฝึกฝนให้มากค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปสำหรับ VIP คู่นี้สวยนะคะ รอตรงระบบวิชาที่โค้ชสอนคุณในห้องเรียนเอามาใช้ เอามาเช็คกับกราฟ เอามาอ่านแท่งเทียนนะคะ แล้วหาจุดเข้าทำกำไรนะคะสำหรับคู่ GJ เช้านี้โค้ชแพมจะส่งการวิเคราะห์เข้าไปที่เพจแม่บ้านเทรด Forex ช่อง TikTok ช่อง YouTube นะคะขอบพระคุณทุกท่านที่มาติดตามทุกๆช่องทางเลยสำหรับช่อง TikTok นะ แนะนำว่ามาที่เพจแม่บ้านเทรด Forex โค้ชแพมจะไลฟ์ที่นี่โดยส่วนใหญ่นะคะ และช่อง YouTube ให้มาที่เพจแม่บ้านเทรด Forex ซึ่งจะมีลิงก์อยู่ข้างล่าง YouTube อยู่แล้วนะคะ ตามมาที่เพจแม่บ้านเทรด Forex โค้ชแพมโดยปกติโค้ชแพมจะไลฟ์ที่เพจนะคะ แล้วค่อยลง YouTube ทีหลัง TikTok ไม่ได้ไลฟ์นะคะ โอเค เดี๋ยวมีโอกาสน่าจะไปไลฟ์ที่ TikTok ด้วยเนาะโอเค ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบพระคุณทุกๆแชร์ค่ะ ขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอให้ทุกท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวัน สวัสดีค่ะ